สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ อ่าต้อนรับ สู่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผมวันนี้เรามีภารกิจ อ่าจะย้ายรถ อ่า รถไถนะครับ รถไถลาก รถแมคโครมาลงหน้างาน ตอนนี้ก็ คูโบต้า อยู่สามห้าครับ โรงงาน วางท่อครับแต่พอดีว่ามีภารกิจไป ส่งอีแตนให้ลูกค้า เดี๋ยวเราจะเอากระบะตัวนี้ เชื่อมกับ เทเลอร์นะครับ แล้วก็เอาเจ้ายันม่าเนี่ย ขึ้นเทเลอร์ไปใส่ผานแล้วก็ไถนาครับ เฮ้ยเลยเลยเลย มามามา โอ้ เอาลงมาเอาชน เทเลอร์นี่ว่าจะไปคนที่แตนส่งลูกค้า เอาสลักเออ เอา เอาเขาแล้วไปเออ เอา ทีนี้ก็ เอาสะพานลงครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าบันได รถไถจะขึ้นได้หรือเปล่า รถไถกับช่วงของ สะพาน เทเลอร์เนี่ยจะขึ้นได้ไหมเดี๋ยวแล้วค่อย ดูกันครับตอนนี้ก็เอาสะพานลงแล้วแหละ นี่ ขับโดย อาจารย์มาร์ค <laughs> มาร์คไม่ได้เรียนบ่
เรียนครับ
ปิดเทอม ปิดเทอมช่วงนี้ปิดเทอม เดี๋ยวเดี๋ยว มาร์คเอชินจัง จะได้ไถนาครับ ลองดูการไถครับเอ้ ยันมาขึ้นได้ไหมเนี่ยเอ้าไปเอามาขับมา เออรถขุดก็ โรงงานวางท่อครับ ท่อประปา อีกสามชั่วโมงก็น่าจะเรียบร้อยครับผม ยาวไปถึงนู่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูครับว่า รถไถจะขึ้นได้ไหม ดูช่วงล้อ ได้ไหม เฮ้ยใส่สโลใส่สโล ฮะใส่เกียร์เตา เออได้เว้ย เจ๋วเจ๋ว บาย อ้าวสวยสวย มากันนะมาหน้าอีก ไปอ้าวพอพอ เออขึ้นได้เว้ย ล็อกเบรก ไอ้ล็อกเบรกด้วยดึงยังเออล็อกแล้ว แม่เจ๋วเลยเจ๋วเลย มีเทเลอร์นี่ก็สะดวกสบายอย่างนี้แหละครับ ยันม่า อี เอฟ ห้าหนึ่ง สี่ ที ครับตัวนี้ เอาไปไถนาครับ เตรียมลงฤดูกาลไถนาแล้วครับช่วงนี้ รถดำก็คงจะต้องจอดก่อนนะครับ โอ้ แรงเยอะเว้ยมาร์ค มาร์คมีแฟนยังวะ
มีแล้วครับ
โอ้อายุเท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบสี่ครับ
สิบสี่ยี่สิบสี่เฮ้ย
สิบสี่สิบสี่
สิบสี่ สิบสี่ยังมีแฟนเลยเว้ย เออเอาทำไป ยังมีแรงยังวัยรุ่นอยู่ส่วนเราแก่แล้ว เด็กน้อยยังมีแรงอยู่ก็ ทำไป เออ เอาเลยใช้กระบะลาก ระวังสลักก็เก็บด้วย อืม เอาเดี๋ยวลองดูว่า โตโยต้าคันนี้จะ ลากเทเลอร์ไหวไหม เอา เออไปได้ไว้ ลากได้ครับ สบายเลยครับ โอ้สุดจัดเลยครับพี่น้อง เอา ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็คงจะต้อง เดินทางกันไป เอาผานชนแล้วก็ไปไถนาครับผมเดี๋ยว ภารกิจของเราเดี๋ยววันนี้มีภารกิจไปส่งอีแตน ให้ลูกค้าที่ อำเภอสุวรรณภูมินะครับร้อยเอ็ดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายตอนนี้ครับผมขอบคุณมากครับ